ทุกคนไปทัวร์ Department of Engineer เรามีห้องหลายห้องเลย มันมีห้องต่อหุ่นยนต์ มีห้อง Engine Turbine ห้องทำ lab ก็จะปล่อยน้ำมาแล้วเราก็จะดูว่าน้ำมัน flow แบบไหนเครื่องพวกนี้สามารถใช้ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ Say hi to my vlog, my vlog.
Subscribe to this guy.
Thank you, thank you. Vlog Mr. Pooh สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog Mr. Pooh อีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Department of Engineering นะครับ เป็น Department ที่ผมเรียนอยู่นั่นเอง วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทัวร์ Department of Engineer เป็น Department ที่ดีที่สุด อันดับต้นๆของโลกเลย อ๋อ ก็คือนี่คือข้างหน้า Department เดี๋ยวผมให้ไปดูข้างหน้านิดนึง ว่ามันเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเลคเจอร์ก่อนว่าเราเรียนเลคเจอร์กันที่ไหน เลคเจอร์ก็คือมันจะเรียนกันประมาณ 300-400 คนต่อครั้งนะครับ ก็จะมี professor คนหนึ่งแบบสอนอยู่แล้วเดี๋ยวเราก็นั่งเรียนกัน หลายคนอาจจะคิดว่าทำไม Department Engineer มันเก่าจัง มันเก่ามันหลายร้อยปีแล้ว เดี๋ยวให้ไปดูห้องเลคเจอร์กันก่อนเลยไป เราก็เดินเข้ามาข้างในนะครับ เลคเจอร์มีหลายห้องนะ เดี๋ยวผมให้มาดูห้องหลักก่อน ไฟมันปิดอยู่ไม่รู้เข้าได้ป่ะ อย่างมืดเลย เปิดไฟไงวะ อ้าวเลคเจอร์ห้องเมื่อกี้ไฟมันปิดอยู่นะครับ ก็มองไม่เห็น เดี๋ยวให้ไปดูอีกห้องหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เราเรียนออนไลน์กันอยู่ เขาไม่ให้เรียนเลคเจอร์สด เพราะว่ากลัวโควิด คนมันเยอะเกินนะครับ ฮอหนึ่งมันประมาณ 300-400 คน เขาก็เลยให้เรียนออนไลน์ ก็เลยยังไม่มีเลคเจอร์ in person นะ เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันว่ามันเป็นยังไง Hey, this is my vlog, my vlog. เราก็อยู่ในห้องเลคเจอร์นะครับ ไม่มีใครเลย เพราะว่ามันไม่มีเลคเจอร์เนาะ เรามาถ่ายวิดีโอเฉยๆแอบเข้ามา ปกติเขาไม่ให้เข้ามั้งเนี่ย นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็จะนั่งเรียนกันตรงนี้ แล้วก็คุณครูก็จะสอน ก็แบบประมาณโอสคูอะโต๊ะก็จะเป็นโต๊ะเก่าๆนะครับ ก็ไม่ค่อยใหญ่มาก เล็กๆ หลังก็จะแบบนั่งตรงๆ ก็ดีก็ไม่ง่วงดี ก็เหมือนมหาลัยทั่วไปครับ ห้องเลคเจอร์ เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันเถอะ เรามีห้องหลายห้องเลย มันมีห้องต่อหุ่นยนต์ มีห้อง Engine Turbine แบบห้องทำแลบมากมาย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไป ตอนนี้เรากำลังจะเข้าห้อง Dyson Center นะครับ Dyson Center ใครที่เคยใช้ไดร์เป่าผมหรือเครื่องดูดฝุ่น Dyson นั่นแหละครับ คนที่ผลิตเครื่องดูดฝุ่นนั้นเขาแบบให้เงิน Department of Cambridge แล้วก็เปิดเป็น lab ขึ้นมา มันจะเป็นที่สำหรับการต่อโปรเจกต์ต่อแบบต่อไม้คล้ายๆกับ Mechanic Lab ครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า เขาก็จะมีเครื่องทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ bend metal จะเป็นการตัดเหล็ก จะเป็นการเชื่อมอะไรก็แล้วแต่ อาจจะมีเครื่องทุกอย่างเลย พวกนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องที่เราใช้ไม่ได้ เพราะว่า มันแบบ advance เกินต้องให้พวก technician มาช่วยนะครับ ส่วนที่เหลือข้างนอกนี่คือเราใช้ได้ทุกเครื่องเลย จะใช้ตอนไหนก็ได้ เครื่องพวกนี้คือเครื่อง bend metal นะครับ เครื่องตัดเหล็ก ก็มีหลายแบบให้เราเลือก มีเครื่องเจาะรู ใช่ เครื่องพวกนี้สามารถใช้ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ เห็นว่าสังเกตว่าผมใส่แว่น ใช่ เพราะว่ามันแบบ กันไม่ให้ตาบาดเจ็บนะ ถัดมาจากห้อง Dyson Center นะครับ เราก็จะเข้ามาที่ห้องสมุด ห้องสมุดมันจะมีอยู่2แบบ แบบที่พูดได้กับแบบที่พูดไม่ได้ แบบที่พูดได้ก็คือเอาไว้คุยกับเพื่อนนะ แต่ว่าเขาก็เสียงเบาเขาก็จะไม่ค่อยพูดกัน แต่แบบที่พูดไม่ได้คือแบบ silent space เลย ก็คืออ่านหนังสืออย่างเดียว เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน ห้องสมุดเราต้องเบาๆนะครับ เห็นว่าคนก็อ่านหนังสือกัน ส่วนโซนที่พูดไม่ได้ก็คือจะเป็นตรงนี้ มันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับห้องสมุดของ Engineer ก็คือถ้าเกิดว่าใครมีแลบหรือว่าใครที่ไม่อยากกลับห้องไปอ่านหนังสือก็มานั่งอ่านกันตรงนี้ได้ ผมว่ามานั่งอ่านกับเพื่อนนะบางที เดี๋ยวเราไปดูห้อง สำคัญอีกห้องหนึ่งคือห้อง DPO DPO มันเป็นห้องคอมพิวเตอร์นะ ใครที่อยากใช้คอมพิวเตอร์ แล้วก็โปรแกรมของ Engineering Department ก็มาใช้ที่นี่ได้เลย จะเห็นว่าคนใช้คอมพิวเตอร์กันหลายคน ก็คือใครที่อยากมาใช้คอมพิวเตอร์ก็คือมาที่นี่ได้เลย Say hi to my vlog, my vlog.
Hello, Phupha's vlog. What's up?
Hey.
Subscribe to this guy.
Thank you, thank you.
<laughs>
Can you show me your work?
Yeah, you put in numbers and stuff, and then you get some lines and stuff.
Oh, so cool, so cool.
Yeah, very cool. I know, right? Crazy. <laughs>
เอ้ยก็เราก็ไปกันต่อ เดี๋ยวมาดูให้ดูความสามารถของคอมพิวเตอร์ที่นี่นิดนึง มันเจ๋งแค่ไหนคอมพิวเตอร์สำหรับคอมพิวเตอร์ที่นี่นะครับ เราก็มี 2 จอก็คือสามารถแบบเอาเมาส์เนี่ย เลื่อน 2 จอได้เลยเห็นไหม โคตรเจ๋งอะ่ะ ก็ใช้ได้ตลอดเวลา ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาใช้คอมพิวเตอร์ที่มีโปรแกรมสำหรับ engineer ก็มาใช้ได้ที่นี่ตลอดเวลาเลย แต่ถามว่าผมเคยใช้ไหมบอกตรงๆเลยก็คือ ไม่เคยล้อเล่นก็ต้องเคยสิ บางทีมันก็จะมีโปรแกรมที่เราไม่สามารถใช้ในคอมพิวเตอร์เราเองได้นะครับ เราก็ต้องมาใช้ใน ที่นี่ อ่ะ เราออกมาจากห้องคอมพิวเตอร์แล้ว เดี๋ยวเราไปห้องอื่นกัน อีกห้องหนึ่งที่เราจะไปดูห้องไฮไลท์ก็คือห้อง 3D printer แล้วก็ laser cutter มันจะเป็นสิ่งที่แบบเวลาใครจะ invent something ใครจะแบบประดิษฐ์ของอะไรอย่างนี้เขาก็มาใช้ได้ตลอดเลยนะ พวก 3D printer laser cutter ใช้ได้ตลอดเลย ถามว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเถอะ ยกตัวอย่างดีกว่าเนี่ยอย่างเช่นอุปกรณ์พวกนี้เลยครับ อันนี้อาจจะเป็นแบบเครื่องดูดฝุ่นไดสันนะใช่ไหมคล้ายๆ เราจะประดิษฐ์มันขึ้นมาเนี่ยใช้เครื่องผลิตใช่ไหมเครื่องผลิตก็คือจะเป็นพวก 3D printer laser cutter อะไรก็ว่ากันไปอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเถอะว่ามัน work ยังไง Let's go เอ้ยแต่เดี๋ยว อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ring the bell ให้ผมด้วยนะ Let's go อ่ะอันนี้ก็จะเป็น laser cutter นะครับ แต่ว่า machine out of order อันนี้ก็เป็น 3D printer แบบเล็กๆ ก็คือใครที่แบบไม่ต้องปริ้นอะไรใหญ่ๆก็มาใช้ตรงนี้ อันนี้ก็คือเขาปริ้นค้างไว้อยู่มันก็จะเป็นประมาณนี้เขาก็จะสามารถแบบปริ้นอะไรก็ได้ที่ขึ้นออกมาเป็น shape ได้เลย ไม่รู้ของใครเหมือนกัน อาจจะสงสัยว่าปริ้นออกมาแล้วตอนสุดท้ายจะเป็นยังไง มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับปริ้นออกมาเป็นแบบ อะไรวะบิ๊กเบนนะ นั่นแหละปริ้นออกมาได้อย่างนี้เลย สำหรับงานที่ใหญ่ๆหน่อยเราก็มาปริ้นกันตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเครื่องใหญ่ขึ้นมานิดนึง มันจะดีกว่า แต่ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันเครื่องใหญ่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องที่เราได้ใช้กันจริง ๆ ดีกว่า พวกนี้ก็คือไม่ค่อยได้ใช้หรอก ก็คือสำหรับคนสนใจเท่านั้นแหละที่มาใช้ ถามว่าผมสนใจไหม <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปห้องที่ผมมาบ่อยที่สุดเลยนะครับ คือห้องต่อหุ่นยนต์ห้อง robot เป็นห้องของอิเล็กทรอนิกส์ทำไมถึงมาบ่อย เพราะว่ามันมีแลบตรงนี้บ่อยมาก ตอนปีหนึ่งเนี่ยผมมาสร้างวิทยุห้องนี้ ส่วนตอนปีสองคือตอนเนี้ยมาสร้างหุ่นยนต์เก็บขยะทำไมเปิดไม่ออก อ๋อ พู ดึงนั่นเองพวกนี้ก็คือเป็น component ที่เราสามารถหยิบได้เรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าเราอยากจะต่ออะไรก็มาเลือกหยิบได้ตรงนี้เขาแยกเป็นบล็อกบล็อกให้ ก็จะมีพวก resistor เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด หลายคนก็จะมาทำแลบกันที่นี่นะ ก็เดี๋ยวผมไปต่อหุ่นยนต์แล้ว Hey, what are you doing?
Yeah, we're doing on a robot. It's IDP. Please subscribe to this channel.
Thank you, thank you. <laughs> She's my boss. <laughs> Can you say hi to my vlog? My vlog. Okay, thank you.
Oh,
Right, one more.
we gonna win this, right?
Yeah. <laughs>
มันก็ถึงเวลาที่เราจะพาไปดูห้อง Engine แล้วนะครับทุกคน ตามมาทางนี้เลย ไม่รู้เข้าได้ป่ะนะ แต่ว่าเราก็จะเข้านะ เพราะว่าเราคือ Vlog Mr.Phoops มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่เลย แล้วนี่ก็เป็น lab fluid นะครับ อย่างที่เห็นเลยว่ามันก็จะมีคล้ายๆกับ เป็นแบบทางน้ำ เราก็จะมาเก็บ Data เก็บข้อมูล แล้วก็ดูว่าน้ำมันจะ flow แบบไหน เป็น lab fluid ปีที่แล้วมาบ่อยนะครับ ปีนี้ผมไม่ค่อยได้มาแล้ว เพราะว่ามันเป็นของ part แบบปีหนึ่ง เนาะเมื่อก่อนนี่คือมานั่งเก็บข้อมูลกันตรงนี้เลย เห็นช่องตรงนี้ไหมครับ ตรงนั้นแหละ มันก็จะปล่อยน้ำมาแล้วเราก็จะดูว่าน้ำมัน flow แบบไหน ประมาณนั้น อ้าว ไปดูสิ่งที่น่าสนใจกันต่อนะครับ เดินเข้ามาลึกขึ้นอีกนิดนึง เราก็จะเจอแลบที่เป็นพวกเครื่องยนต์และเป็นเรื่อง engine ต่างๆ ประมาณนี้ อาจจะดูไม่รู้เรื่องเพราะว่ามันเป็น engineer นะครับ ถามว่าเครื่องพวกนี้เอาไปใช้ทำอะไรนะครับ บอกได้เลยว่าเอาไว้เก็บ Data ดูข้อมูลเฉยๆ ไม่ได้เอาไปใช้จริงๆ ไม่ได้เอาไปใส่ในเครื่องยนต์จริงๆนะ เอาไว้สำหรับการศึกษา ให้เด็กๆ อย่างเราได้เรียน มีประมาณนี้แหละครับแลบเครื่องยนต์ เดี๋ยวเราไปดูcafeteria กันนิดนึงของ Engineer Department ว่ามันจะเป็นยังไง ถามว่ามาแลบบ่อยไหมก็แลบบ่อยนะ ชอบแลบไหมบอกตรงนี้ว่าไม่ เพราะว่าหลังจากเราทำแลบเสร็จแล้วอ่ะเราก็ต้องเขียน lab report ซึ่งโคตร โคตรยาว แล้วแม่งโคตรเยอะไม่ไหวว่ะ อ้าว เราก็ไป cafeteria กันนะครับ ซึ่ง cafeteria เนี่ยก็คือคล้ายๆกับ ที่กินอาหาร ปกติเนี่ยผมจะไปกินในเมืองนะ แต่ว่าถ้าเกิดวันไหนมันรีบจริง ๆ แบบ มันไม่ทันจริงๆต้องเข้าคลาสอะไรอย่างนี้ เราก็มากินกันตรงนี้ โหเฮียโคตรเหนื่อย บันไดกี่ชั้นวะเนี่ย อยู่ชั้นบนสุดเลย เขาไม่ใส่แมสผมก็เลยต้องใส่แมสนิดนึง อาจจะมองไม่เห็นหน้าหล่อๆ เฮ้ย แล้วเราก็อยู่บน สุดของ Department of Engineer นะครับตึกมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ รวมๆกัน แล้วตรงกลางก็จะเป็นน้ำพุตรงกลาง ก็ประมาณนี้นะครับ Department of Engineer Hey, this is my vlog, my vlog.
Oh, your vlog. Oh, am I gonna be in the vlog?
Yeah.
<laughs> Nice to see you.
โอเคครับ แล้วเราก็จบขอปิด vlog กันเท่านี้ Department of Engineer ก็กลับ Homerton College แล้ว วันนี้มา vlog เฉยๆ ไม่ได้มาทำงาน เฮ้ย ความจริงมาทำงานนะ two in one เลยบ่าย 2ก็ไม่ได้กินข้าวเลย เดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ring the bell ผมด้วยนะ ที่ vlog Mr.Phoops เจอกัน บ๊ายบาย